เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี แม่นกน้อยทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ขนุนมาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี คะขนุนก้านยาว เคยเห็นแต่ทุเรียนก้านยาวกันใช่ไหมคะ วันนี้เรา <laughs> มาสอยขนุนก้านยาวให้ดูค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้เขาจะก้านยาวทุกทุกก้านทุกลูกเลยนะคะ แล้วก็ดกมากด้วยค่ะ เอฟ ซี ก็น่าจะเป็นขนุนกันอยู่แล้วนะคะ เพื่อนร่วมงาน แต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีขนุนเขาก็บางคนก็จะถามหา ขนุนไม่มีมาเหรอคะวันนี้ <laughs> เราก็ต้องเก็บไปรอไว้นะคะ ที่ออฟฟิศก็ยังอยู่อีกสี่ห้าลูก เขาทยอยสุกไปนะคะ เราก็ถ้าเก็บสุกคาต้นก็จะทานไม่ทันนะคะ เอฟ ซี ก็เลยทยอยเก็บแก่ไปแล้วก็ไปเตรียมรอไว้ที่ออฟฟิศนะคะ พอสุกแล้วก็ทยอยแจกแต่ละหน้างานไปให้เขาได้ผ่ารับประทานกันนะคะ ก็วันนี้วันหยุดเราก็เลย ไปพักผ่อนหย่อนใจแต่เหมือนจะไม่ได้พักผ่อนกับ เอฟ ซี มีกิจกรรมมีงานให้ทำนะคะ แล้วก็มีลูกค้ามีแขกด้วยนะคะ ก็เลย ไปให้ทั่วให้ถึงไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ข้าวก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ เขียวชอุ่มแล้วนะคะ ก็ ไปแล้วก็ชื่นใจ นะคะ ได้เห็นทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นอะไรที่เราชอบอะค่ะ เอฟ ซี แม่นกน้อยชอบมากๆเลยนะคะ ถ้าให้ไปเที่ยว ในห้างไปเที่ยวที่แสงสีอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่เลยนะคะ แต่ถ้าบอกเข้าป่าเข้ารกแล้วก็ไปเลย เพราะว่าธรรมชาตินะคะทำให้เรามีความสุขค่ะ เอฟ ซี เรานำดินมาตากไว้นะคะ เพื่อจะทำการปลูกต้นดาวเรืองนะคะ การตากดินไว้อย่างนี้ก็จะฆ่าเชื้อรานะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตากดินไว้นะคะ ในแต่ละหลุม เอฟ ซี จะสังเกต ถ้าหากว่าใครมาปลูกต้นไม้กับแม่น้องน้อย เขาจะเกรงมาก ต้องขึงเชือกกันเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงก็สั่งรื้อประมาณนั้น สั่งถอนสั่งย้ายค่ะ น้องชายเขาก็กลัวมาก กลัวจะถูกต้องย้าย เขาจะขึงเชือกซ้ายขวาคือให้ตรงเป๊ะเลยนะคะ เพราะว่ากลัวพอปลูกแล้วจะต้องถูกย้ายหลุมย้ายแถวนะคะ เอฟ ซี เขาก็ ไปไปตรวจก็เห็นเขา เอาดินมาตั้งหลุมตั้งแถวตรงเป๊ะเลยแบบวัดวัดเซนติเมตรเลยนะคะ เอฟ ซี คือกลัวกันมากๆ เพื่อนร่วมงานของแม่น้องน้อยนะคะ เกือบทุกคนก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าให้ไปปลูกอะไรเนี่ยนะคะ ปลูกกล้วย ปลูกขนุน ปลูก มะม่วงเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ตรงแม่นกน้อยสั่งย้ายเลยนะคะ เพราะว่า คือเวลามันมองไปแล้วมันไม่สวยค่ะ เอฟ ซี ถ้าหากว่าต้นไม้ที่ไม่มีกิ่งไม่มีก้านนะคะ ลำต้นตรงๆเนี่ย ยิ่งมองไปแล้วยิ่งมันขัดตา มันทำไมไม่ตรง มันทำไมมองไปคดไปคดมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ถูกสั่งย้ายนะคะ ถ้าใครไปปลูกต้นไม้กับแม่นกน้อยก็จะเกรงแล้วก็กลัวกันมาก ก็เลยเนี่ยประมาณเนี้ยใช้ เชือกขึงแล้วก็วัดเซนติเมตรระหว่างต้นระหว่างหลุม <laughs> เป็นเป็นอะไรที่กลัวค่ะ เอฟ ซี วันนี้ก็มาส่งงานบ้านน้องเฟิร์สนะคะ เอ่อ ประตู กระจกหน้าต่างนะคะ มาติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็พอดีก็คือหยุดงานกันนะคะ เพื่อนร่วมงานไม่มาเขาก็ทำงานสะดวกนะคะ กระจกเข้ามาติดกันชั่วโมงกว่าๆเสร็จเรียบร้อยกลับจ้อย <laughs> นะคะ เรามาถึงอ้าวติดเสร็จแล้วเหรอนะคะ ติดเสร็จแล้วกลับกันแล้วอะไรนะคะ ก็ถ้าหากว่าเรามองจากด้านนอกอยู่ในบ้านแล้วเรามองไปด้านนอกก็จะเห็นชัดนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ด้านนอกแล้วเราส่องเข้ามาด้านในจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเป็นกระจกเขียว ยู วี นะคะ ก็ใช้อย่างหนาเลยนะคะ เอฟ ซี ก็ หลังจากที่ติดกระจกเก็บสีเป็นที่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวเหล็กดัดมา ก็เลยบอกให้เหล็กดัดมาติดก่อนค่อยเก็บสีรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งจะได้เปื้อนสักทีเดียวนะคะ สำหรับบ้านน้องเฟิร์สหลังนี้ภายในก็เป็นสีควันบุหรี่นะคะ เอฟ ซี เราก็ตามใจลูกค้าอย่างที่บอกอะค่ะ ไฟก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกห้องประตูหน้าต่างนะคะ ก็คราวนี้ก็รอเหล็กดัดละค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ประกอบประตูนะคะ ประตูก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างก็ติดตั้งวงกบแล้วก็รอติดบานประตูนะคะ อีกประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทุกอย่างจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือเหล็กดัดมาเก็บสีรอบสุดท้าย ส่วนรั้วก็วันนี้กำลังออกเชื่อมเป็นรั้วสแตนเลสผสมไม้ โชล่านะคะ ซึ่งเป็นสแตนเลสผสมไม้นะคะ ไฟในนี้เป็นไฟห้องครัวนะคะ มีสามดวงนะคะ น้องก็ไปเลือกมานะคะ สไตล์โมเดิร์นโมเดิร์นนะคะ ตามภาษาวัยรุ่นนะคะ รุ่นใหม่เขาก็จะชอบอะไรประมาณนี้นะคะ สีก็จะแนวนี้นะคะ แนวขาวดำเทาประมาณนั้น วันบุรีนะคะ เอ่อ บ้านรุ่นใหม่จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ เยอะเลยนะคะ ในการที่สร้างบ้านเรือนสีเขาก็จะไม่เหมือน เอ่อ สมัยก่อนจะสีหวานแหววนะคะ ในนี้เขาจะเป็นสีแบบประมาณว่าอาร์ตอาร์ตหน่อยนะคะ ทำเทา ดำๆอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะ แต่ก็คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ ตามประสาวัยรุ่นนั่นแหละค่ะ ก็พอหลังจากนั้นนะคะ ก็กลับบ้านมืดอีกเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็มาทำกับข้าว เกือบสองทุ่มเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี นั่งทำเอกสารนะคะ ไปนู่นนี่นั่นนะคะ ไปเยี่ยมคุณพ่อไปอะไรต่างๆ ก็มานั่งทำเอกสารทั้งวันนะคะ ยันมืดเลยวันนี้นะคะ ก็มีลูกค้ามามีแขกมาด้วยนะคะ ในวันหยุดของเพื่อนร่วมงานแต่แม่น้องน้อยนะคะ หนึ่งปีนะคะ ในสามร้อยกว่าวันเนี่ยไม่เคยได้หยุด แต่การทำงานเราก็เหมือนกับการพักผ่อนไปในตัว เอฟ ซี คะวันนี้เรามาแกงมะรุมกันค่ะ เอฟ ซี แกงส้มมะรุมนะคะ ใส่ปลา ปลากดค่ะ ปลากด ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะ สามีเขาไปหาปลามานะคะ ก็ได้ปลากดมาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มาส่งให้ที่บ้านเรานะคะ ประมาณสามกิโลกว่านะคะ ก็แกงบ้างผัดบ้างต้มบ้างนะคะ ก็รับประทานเอ่อเน้นหนักไปทางปลานะคะ เอ่อแกงส้ม มะรุมเนี่ยนะคะ บางบ้านบางท่านเขาก็จะประมาณ
แกงส้มมะรุม
เอ่อใส่มะรุมนะคะ ใส่มะเขือเทศ ใส่ชะอมนิดหน่อยนะคะ กลิ่นก็จะหอมอร่อยนะคะ แต่ของแม่น้องน้อยก็จะ
มะรุมมีปลากด
ใส่ มะรุมอย่างเดียวนะคะกับปลากด
อันนี้ปลาเนื้อปลาที่เราไปต้มแล้วนะคะ
ก็
เพื่อจะมาโขลก
แกงมื้อเย็น
โขลกกับเครื่องแกงค่ะ
ทานมื้อหัวค่ำไปถึงมื้อเช้าได้อีกรอบหนึ่งนะคะเอฟ
พริกป่นนะคะมี
ซี ก็เราก็มีเครื่องปรุงเครื่องแกงของเราเหมือนเช่นเคยนะคะ
กะปิ
มี
พริกแห้ง
ตะไคร้ มีหอมแดงนะคะมี
กระชายตะไคร้นะคะ
กระชายนะคะกะปิ
โขลกแบบหยาบๆเลยนะคะ
พริกแห้งนะคะ ก็มา
แม่น้องน้อยแล้วก็
ที่บ้านก็จะไม่เน้นเผ็ดนะคะก็มาตำหยาบๆนะคะ
กะปินะคะแต่ว่าไม่
ปรุง
ผสมน้ำมะพร้าวนิดนึง
ตำเพียงหยาบๆเท่านั้นนะคะ ให้พอแหลกๆเท่านั้นนะคะ เขาก็จะหอมอร่อย คือ
มาเรียบร้อย
ตำให้มีรสหอมค่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่ไม่ใช้กะปินะคะ ก็ก็สามารถที่จะใช้
นะคะ เอฟ ซี
ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าได้นะคะ แล้วก็
หน่อย
แกงส้มเนี่ย เวลาเราปรุงเราตำน้ำพริกนะคะ เราก็จะมี
เริ่ม
เอ่อเนื้อปลานะคะ ไปต้มให้สุกแล้วก็มาโขลกกับน้ำพริกนะคะ ก็ทำให้น้ำ น้ำแกงเขาจะเข้มข้น คล้ายๆเราทำขนมจีนน้ำยาค่ะ น้ำแกงแกงส้มเนี่ยเขาก็จะมี ปลาเนื้อปลาต้มนะคะ แล้วก็มาโขลกกับน้ำพริกแกงนะคะ แม่น้องน้อยก็โขลกหยาบๆแล้วก็นำปลานะคะ เข้าไปโขลกด้วยนะคะ แล้วก็ต้มน้ำรอเลยนะคะ ในการ ที่จะให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ทุกอย่างลงไป เวลาเราแกงปลาเนี่ยค่ะ เอฟ ซี ห้ามคนเป็นอันขาดเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดเอง แล้วก็ปรุงรสไปให้เขาเดือดนะคะ สุกจนได้ที่แล้วเราก็ถึงจะคนเขาค่ะนะคะ ถ้าหากว่าเราไปคนเนี่ยกลิ่นคาวนะคะ หรือว่า น้ำไม่เดือดแล้วเอาไปปลาไปใส่นะคะ เขาจะคาวแรงเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น โบราณเนี่ยเขาก็เลยสอนเราไว้นะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สอนไว้สมัยก่อนเนี่ยนะคะแม่นกน้อยเด็กๆเนี่ย แม่เขาจะเอาใบลานนะคะเขียน เขียนแล้วก็ไปเสียบไว้ที่ข้างฝาที่ครัวนะคะว่าแกงอะไรตำน้ำพริกอย่างนี้ปรุงใส่อะไรนะคะก็คืออันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ เอฟ ซี ก็อีกเช่นเคยน้ำล้างครก <laughs> ท่านทิพวรรณบอกว่านี่แหละมันอร่อยตรงน้ำล้างครกนี่ก็คือความเข้มข้นขณะที่เราตำน้ำพริกกันนะคะก็คือก้นครกเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อน้ำพริกอะไรติดอยู่แล้วก็ใช้ล้าง ครกแล้วก็เอาน้ำล้างครกนั้นมาใส่นะคะ คนโบราณบอกเสน่ห์ปลายจวักอยู่ตรงนี้นะคะจะเข้มข้นอร่อยนัวนะคะ เอฟ ซี พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปก่อนเลยนะคะพอปลาใกล้สุกแล้วนะคะปล่อยให้เขาเดือดนะคะปลาใกล้สุกแล้วเราก็ถึงใส่ มะรุมลงไปนะคะก็ ให้เขาเดือดแล้วเราก็ใส่ น้ำมะขามเปียกนะคะแล้วแต่ว่าใครชอบเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แกงส้มมะรุมเนี่ยนะคะถ้าหากว่าบางคนชอบรสหวานก็จะตัดน้ำตาลนิดๆนะคะของแม่น้องน้อยก็มีแค่ตัดน้ำตาลนิดๆแล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะแล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อให้มีรสแกงส้มนะคะเขาถึงจะเรียกแกงส้มนะคะมีออกรสเปรี้ยวหน่อยๆใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำมะขามมากเข้าไปนะคะบางท่านที่เขาชอบเปรี้ยวธรรมชาติเขาก็จะใส่มะเขือเทศหรือว่าดอกกระเจี๊ยบแดงนะคะดอกกระเจี๊ยบแดงนี่ก็คือไม่ต้องใส่ มะขามเปียกเลยนะคะเพราะว่าดอกกระเจี๊ยบเขาจะมีรสเปรี้ยวหอมด้วยนะคะแต่ว่ามันมีแต่ดอกแห้งหมดแล้วนะคะไม่มีดอกสดแล้วก็เลยเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกแทนค่ะ เอฟ ซี ก็แกง พอเดือดแล้วนะคะใกล้สุกแล้วเราก็คนกลับนะคะกลับให้ปลานะคะเขาสุกทั่วถึงนะคะเราถึงจะปรุงลงได้ค่ะ เอฟ ซี นะคะก็คือน้ำพริกแกงเนี่ยเวลาเราตำน้ำพริกแกงส้มทางบ้านเรานะถ้าแกงส้มก็จะมี มีหอมแดงนะคะมีกระชายมีตะไคร้ แล้วก็มี เราจะใส่โขลกกะปิไปด้วยก็ได้นะคะน้ำพริกแกงส้มน้ำพริกแกงส้มก็คือเน้นที่กระชายนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดเขาใส่ข่านะคะไม่ใส่กระชายใส่ข่ากับผิวมะกรูดนะคะน้ำพริกแกงส้มกับแกงเผ็ดจะต่างกันตรงที่แกงส้มใส่กระชายแต่ว่าแกงเผ็ดใส่ข่ากับผิวมะกรูดนะคะจะแตกกันตอนเท่านั้นเองนะคะก็คือทุกอย่างก็เหมือนกันนะคะหอมกระเทียมตะไคร้นะคะใส่เหมือนกันหมดนะคะแต่ว่าจะเปลี่ยนกันแกงเผ็ดใส่ข่าแกงส้มใส่กระชายค่ะ เอฟ ซี ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงส้มมะรุมนะคะใส่ ปลากดนะคะปรากฏว่าอร่อย <laughs> อร่อยเอง เอฟ ซี กลิ่นหอมนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แกงส้มเนี่ย ถ้าเรามีปลาเกลือนะคะ เอฟ ซี ปลาเกลือทอดนะคะ ยิ่งอร่อยใหญ่เลยก็คือรับประทานแกงส้มแล้วก็มีปลาเกลือแอมไปด้วยนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้แกงส้มอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ต้องรอให้หิวมากๆนะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ แกงส้มอร่อยมากค่ะ เอฟ ซี แล้วเราก็ไปเยี่ยมนะคะ ช่วงภาคกลางวันค่ะ ก็ไปเยี่ยมคุณพ่อนะคะ ก็เริ่มเริ่มดื้อเริ่มซนได้นะคะ ยกแข้งยกขา แกะเชือกนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าผิวจะแห้งหน่อยนะคะ จะคันผิวคันขาคันแขนแม่น้องน้อยก็เลยซื้อครีมนะคะ ไปทาผิวทาแขนทาขาให้นะคะ เพราะว่าอ้อนแล้วอ้อนแล้วคันตรงนู้นคันตรงนี้นะคะ แม่น้องน้อยก็ไปทาไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะคะ เอฟ ซี ต้นหงอนไก่นะคะที่ในวิหารข้างวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ แม่น้องน้อยก็ถ่ายมานะคะ สีสันสวยงามมากนะคะ ต้นหงอนไก่นี่ก็มีหลายสีสันนะคะ ถ้าหากว่าเราปลูกไว้ก็สวยงาม แล้วก็ดอกเขาก็จะทนค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้หน่อไม้ค่ะ เอฟ ซี นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้เนี่ย ถ้าเราให้น้ำเขานะคะ เอฟ ซี ให้น้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เขาก็จะ แทงหน่อขึ้นมาตลอดนะคะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน ถ้าหากว่ามีน้ำเนี่ย เขาจะให้หน่อสม่ำเสมอค่ะ เอฟ ซี เอ่อ เพราะฉะนั้นในการปลูกหน่อไม้เนี่ย ถ้าหน้าแล้งเนี่ย ให้น้ำเขาให้โชคเลยนะคะ อาทิตย์ละครั้งไม่ต้องรดทุกวันนะคะ ให้ชุ่มเลย เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาเยอะแยะอย่างเงี้ยนะคะ เอฟ ซี ก็คือการปลูกหน่อไม้เนี่ย มีหน่อได้ให้เราได้กินตลอดทั้งปีค่ะ ถ้าหากว่าเราหมั่นดูแลใส่ปุ๋ยนะคะ ของแม่น้องน้อยก็หกเดือนครั้งนะคะ ไม่ได้ใส่บ่อยนะคะ ก็คือใส่ปุ๋ยคอกหกเดือนครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ก็คือใบที่เขามีเขาร่วงอยู่ก็กวาดไปใส่โคลนหมกโคลนไว้นะคะ แล้วก็รดน้ำนานๆครั้งหนึ่งให้ความชุ่มชื่นเขาสักหน่อยนึง คือถ้าเขาอากาศร้อนอบอ้าว แล้วก็ให้น้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะแทงหน่อขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เอฟ ซี ก็ กล้วยของเราก็ อีกประมาณ สามสี่ เดือนกล้วยเราก็จะได้ เอ่อเครือกล้วยหลายร้อยเครือทีเดียวตอนนี้กำลังแทงหัวปีมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้วันหยุดเหมือนจะไม่ได้หยุดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แม่น้องน้อยก็เลยมาเล่าสู่กันฟังต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้ตอบคอมเมนต์กันมืดเลยนะคะ เพราะว่าแม่นกน้อยทำเอกสารทั้งวันยันเกือบหนึ่งทุ่มนะคะ ขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรี มิตรภาพที่แสนดีจาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ ที่ให้กำลังใจกันมาทุกท่านเลย ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ซีอิ๊วมะกอกค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียก
ขอให้บุญรักษาเทวดาช่วยคุ้มครอง
ค่ะ ด้วย
ขอให้ เอฟ ซี แม่นกน้อยทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนอง มีเงินมีทองไหลมาเทมา
เราจะไป
ขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภา
เริ่ม ทำกัน
พระวันตุเต สาธุ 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 ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คลิปนี้เราจบกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไป กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
โอเคค่ะ